เรียนรู้วิธีการทำผ้ามัดย้อม พร้อมดูกระดาษจากก้านกุหลาบที่วิสาหกิจชุมชนเกษตรสวนนอก วันนี้กำเนิดไทยจะพาทุกคนไปเรียนรู้พร้อมกันกับคุณบุปผาไวยเจริญ ประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเกษตรสวนนอก เกษตรสวนนอกเป็นวิสาหกิจชุมชนที่รวมกลุ่มกันเพื่อแปรรูปผลิตภัณฑ์มะพร้าว เนื่องจากเห็นว่ามะพร้าวนั้นมีราคาถูกลงเลยอยากแปรรูปเพื่อเพิ่มมูลค่า ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันมะพร้าว โลชั่น เซรั่ม จนพัฒนามาเป็นผลิตภัณฑ์อื่นๆ เช่นผ้ามัดย้อมที่ทำมาจากสีของเปลือกลิ้นจี่ เปลือกมะพร้าวที่นำมาต้ม แล้วนำผ้าขาวมาแช่ไว้เพื่อให้เกิดสี ซึ่งหลังจากแช่ทิ้งไว้ก็จะได้เป็นลายเสื้อที่สวยงามเข้าคู่กับกางเกง นอกจากนี้คุณบุปผาก็ได้พาไปดูก้านกุหลาบ ซึ่งได้ดัดแปลงไปเป็นกระดาษเพื่อช่วยลดปัญหาขยะ ที่สำคัญที่นี่ยังปลูกพริกบางช้างที่ถือว่าปลูกยากมากๆในปัจจุบัน เป็นพริกที่อยู่คู่กับชาวสมุทรสงครามมานาน โดยมีผลิตภัณฑ์จากพริกบางช้างด้วย เช่นสบู่เหลวและยาหม่อง สำหรับใครที่อยากอุดหนุนสินค้าชุมชน สามารถสั่งซื้อได้เลยที่กลุ่มวิสาหกิจชุมชนเกษตรสวนนอก